สวัสดีค่ะ พบกับรายการโชว์เล่ค่ะ รายการที่จะมาเปิดโปงกลโกงของเหล่ามิจฉาชีพที่แฝงตัวอยู่ในสังคม และสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนไปทั่ว มีหลากหลายเล่ห์กลนะคะที่มิจฉาชีพใช้นำมาหลอกให้เหยื่อต้องหลงกล และก็มีเหยื่อหลายๆรายค่ะ ที่คิดว่าตัวเองนั้นระมัดระวังตัวดีแล้ว แต่ก็ยังมีช่องว่างให้มิจฉาชีพนั้นใช้เล่ห์กลมาหลอกลวงจนต้องตกเป็นเหยื่อค่ะ มิจฉาชีพแสบตระเวนหลอกเหยื่อที่เป็นร้านขายของชำเปิดใหม่ หรือร้านเล็กๆตามหมู่บ้าน ว่ามาจากบริษัทขายส่งขนาดใหญ่ พูดจาหวาดล้อมให้สั่งสินค้า เอาราคาถูกเป็นตัวจูงใจ เหยื่อหลงเชื่อรีบลงของให้ ไม่ทันได้เช็คสินค้า สุดท้ายได้ของไม่ครบแถมโดนยัดไส้ เอาอีกแล้วมิจฉาชีพไฮเทค โพสต์หลอกเหยื่อว่าเป็นแอร์โฮสเตสตีสนิทจนไว้เนื้อเชื่อใจเพราะทำอาชีพเดียวกัน จากนั้นปั้นน้ำเป็นตัวว่าขับรถไปชนต้องใช้เงินด่วน จึงขอยืมเงินไปก่อน หลังเหยื่อโอนไปให้แล้ว กลับหายจ้อยติดต่อไม่ได้อีกเลย ถ้าคุณจำเป็นต้องใช้เงินแล้วเลือกทางออก ด้วยการนำรถที่ยังผ่อนไฟแนนซ์อยู่ไปจำนำจอด ระวังคุณจะต้องเสียรถของคุณ และตกเป็นผู้ต้องหาคดีอาญาติดตามเรื่องนี้ได้ในช่วงตามเล่ ใครที่เปิดร้านขายของชำใหม่หรือว่าร้านค้าเล็กๆในหมู่บ้านต้องระมัดระวังเอาไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่ายังมีแก๊งมิจฉาชีพค่ะที่ใช้รถขนสินค้า แล้วตระเวนไปหลอกขายสินค้าในราคาแสนถูก อ้างตัวนะคะว่าเป็นบริษัทขายส่งรายใหญ่ ก็ยังมีมาหลอกให้เห็นกันอยู่ทั่วไปค่ะ คุณผู้ชมอย่าไปเห็นกับของถูกหรือโปรโมชั่นจูงใจอะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะไม่งั้นอาจจะโดนเล่ห์ลวง ได้ของไม่ครบจำนวนแถมยังโดนยัดไส้สินค้าจนต้องเจ็บใจอีกด้วยละค่ะ
แม้ร้านขายของชำจะถูกห้างสรรพสินค้าและร้านสะดวกซื้อในยุคนี้เข้ามาเบียดตลาดทำให้ร้านค้าประเภทนี้ยอดขายตกลงและล้มหายตายจากกันไปหลายเจ้าแต่อย่างไรก็ตามร้านขายของชำก็ยังเป็นอะไรที่คนไทยมีความคุ้นเคย เพราะเข้าถึงได้ง่ายแถมบางร้านยังให้เซ็นได้ โดยเอาของไปใช้ก่อนและค่อยผ่อนจ่ายกันตอนสิ้นเดือน และท่ามกลางการแข่งขันที่สูงขึ้นนี่เอง แก๊งสิบแปดมงกุฎจึงสบโอกาสหากลลวงไปหลอกร้านขายของชำเป็นการซ้ำเติมกันเข้าไปอีก
สวัสดีครับเจ๊ เนี่ยผมมาจากโกดังสามพาณิชย์นะเนี่ยผมมีรายการ สินค้ามานำเสนอ
เจ้าของร้านขายของชำรายนี้
นำเสนอเจ๊ดูก่อน เนี่ยแบบที่เจ๊ขายเนี่ยมีทั้งเบียร์ทั้งเหล้า
กำลังถูกคะยั้นคะยอจากชายสามคน
มีทั้ง
ที่ขับรถกระบะขนของ
สบู่มีทั้งของใช้ทั่วไปสองหมื่นห้าครับทั้งหมด
ซึ่งอ้างว่ามาจากโกดังสหัสพาณิชย์
แพงไหม
ไม่แพงอ่ะเจ๊เจ๊ถ้ารับของผมไปเนี่ยขายสู้กับห้างร้านสะดวกซื้อได้สบายเลย
ที่จูงใจด้วยราคาขายส่งสินค้าที่ต่ำกว่าตัวแทนจำหน่ายสินค้ารายอื่น
เจ๊ดูก่อน
แล้วยอดเท่าไหร่เนี่ย
ทั้งหมดสองหมื่นห้าเองครับ
โอ้แพงเหมือนกันนะ
ที่อื่นถ้าเจ๊รับเกือบห้าหมื่นเลยนะของผมถูกกว่าครึ่งครึ่งเลยนะ
แล้วสบู่ไม่เอาได้ไหม
สบู่เหรอเจ๊นี่เจ๊ฟังผมก่อนเดี๋ยวเพิ่งไม่เอามาจากเกาหลี ขายดีแน่นอนผมเมื่อเช้าเพิ่งไปส่งมาห้าสิบลังเดี๋ยวเจ๊ลงก่อนห้าลังก็ได้เจ๊ลองขายก่อนขายได้แน่นอนผมมีโบชัวให้
เพราะเจ๊กลัวลูกค้าไม่รู้จัก
เนี่ยเดี๋ยวผม
ยี่ห้อ
ผมมีโบชัวให้ลูกค้าดู
ถ้าเจ๊ลงข้องล็อกนี้เดือนแรกใช่ไหม เจ๊จ่ายราคาสดก่อนแล้วเดือนหน้า ผมให้เครดิตเจ๊แล้วถ้าเจ๊เป็นลูกค้าใหม่พรุ่งนี้ผมจะเอาชั้นมาวางให้เจ๊
โอเคไหมครับเจ๊ขายได้แน่นอนเชื่อผม
เราจะขายหมดป่ะไม่รู้เดือนเนี้ย
หมด หมดแน่นอน
ยอดต้องไหลมือเนี่ย
หมดแน่นอนครับ
เอาละเอาก็เอาอะ
โอเคครับ โอเคเดี๋ยวผมลงของเลยนะครับ
จ้าจ้า
ให้ลงตรงไหนครับผม
ตรงนี้เลย
โอเคครับ
ในช่วงเวลาที่ลูกค้ามากมายเข้ามาซื้อของในร้าน เจ๊เจ้าของร้านขายของชำยังถูกแก๊งสิบแปดมงกุฎอีกคนชวนพูดคุย โดยไม่เปิดโอกาสให้เจ๊ได้ตรวจสอบรายละเอียดทั้งใบเสร็จรับเงินและตรวจนับสินค้าของในลังที่สั่งซื้ออย่างถ้วนที แต่เจ๊ก็สังเกตอยู่ว่าทำไมชายสามคนนี้ถึงทำอะไรรีบร้อนผิดปกติ พอแก๊งสิบแปดมงกุฎชิ่งหนีไปแล้ว เจ๊ถึงจะว่างมานั่งเช็คของ
อ้าวข้างในมีแต่สบู่ทั้งนั้นเลย ของก็ลงไม่ครบ เฉลี่ยแล้วห้าพันเองเนี่ย โดนหลอกแล้วเนี่ย
เมื่อเจ๊รู้ว่าถูกหลอก เลยโทรศัพท์กลับไปเบอร์ที่แก๊งนี้ให้ไว้ ก็ติดต่อไม่ได้เสียแล้ว งานนี้ถ้าไม่อยากตกเป็นเหยื่อก็ให้ลงของที่สั่งซื้อและตรวจนับให้ครบตามจำนวนที่สั่งแล้วค่อยจ่ายเงินให้ไป ส่วนถ้าคนมาส่งของรอไม่ได้ก็เปลี่ยนไปซื้อที่ใหม่จะดีกว่าครับ และเตือนว่าอย่าเห็นกับสิ่งล่อใจพวกโปรโมชั่นหรือของแถมจอมปลอมใดๆจะดีกว่านะครับ
อีกเรื่องเป็นเรื่องที่มิจฉาชีพอาศัยเทคโนโลยีใช้หลอกลวงเหยื่อค่ะ คราวนี้โพสต์ว่าเป็นแอร์โฮสเตสสายการบินชื่อดัง เหยื่อมีอาชีพเดียวกันจึงคุยกันถูกคอนะคะ ตีสนิทจนเหยื่อไว้วางใจ จากนั้นปั้นเรื่องหลอกยืมเงินเหยื่อ เมื่อเหยื่อโอนเงินไปให้ มิจฉาชีพไฮเทคหายตัวไปทันที ตามสูตรเดิมเลยละค่ะ
สมัยนี้หลายคนมีเพื่อนเยอะแยะมากหน้าหลายตา ทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักมักคุ้น หรือไม่เคยได้เห็นหน้าค่าตากันแบบตัวเป็นๆมาก่อน แต่เป็นเพราะเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าแชทแชร์กันได้ตลอดเวลา จึงเกิดมีเพื่อนออนไลน์ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์ก ไว้คอยกดไลค์ให้กำลังใจกันบ้าง หรือเป็นเพื่อนเอาไว้คอยช่วยเหลือปรับทุกข์ซึ่งกันและกัน และเชื่อไหมว่าหลายคนไม่ได้โชคดีที่จะได้เจอกับเพื่อนที่จริงใจบริสุทธิ์ใจเสมอไป เหมือนกับสจ๊วตหนุ่มของสายการบินแห่งหนึ่งชื่อโก้คนนี้ครับ เขาเป็นอีกคนที่มักชอบค้นหาอะไรใหม่ๆอยู่เสมอ โดยเฉพาะเพื่อนใหม่ในสังคมออนไลน์ จนกระทั่งได้ไปรู้จักหญิงสาวที่ชื่อปาล์มผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือสมาร์ทโฟน เธอบอกว่าเป็นแอร์โฮสเตสสายการบินที่มีชื่อแห่งหนึ่ง เขาจึงทำความรู้จักเอาไว้เพราะเห็นว่าทำงานในวงการเดียวกัน ทีแรกโก้ก็ไม่ได้ปักใจเชื่อว่าเธอเป็นแอร์โฮสเตส แต่เมื่อลองสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับสายการบินที่เธออ้างว่าทำงานอยู่ เธอสามารถตอบได้ทุกอย่างเกี่ยวกับสายการบินนี้ ไม่นานทำให้โก้เริ่มปักใจเชื่อ และค่อยๆทำความรู้จักกับปาล์มจนเริ่มมีความสนิทสนมกัน แต่แล้วไม่นานก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับ
ฮัลโหลโก้คะ
ฮัลโหลครับปาล์มว่าไง
เอ่อก็พอดีปามีเรื่องรบกวนหน่อยอะค่ะ
อ่าครับ
คือตอนเนี้ยปาล์มขับรถ ชนอะ
เป็นไรมากปะน่ะ
เออคือตัวปาไม่เป็นอะไรอะค่ะ แต่ว่า รถปาล์มอะ เละเลยอะต้องรีบเอาเข้าอู่อะ แต่ว่าทีเนี้ยปาไม่อยากบอกพ่ออะปาขี้เกียจฟังพ่อบ่น แต่ว่าเงิน ค่าทำรถอะสิปามีไม่พออะ ปาล์มเลยอยากจะขอรบกวนโก้ก่อนได้ไหมคะแล้วเดี๋ยว สิ้นเดือนเนี่ยเดี๋ยวปาล์มจะรีบคืนให้เลย
เท่าไหร่อ่ะ
ประมาณหมื่นหนึ่งอะ
ด้วยความที่เป็นคนเชื่อคนง่าย โก้จึงโอนเงินให้ปาล์มโดยไม่ทันได้สอบถามว่าเจ้าของบัญชีเป็นใคร เพราะไม่ใช่ชื่อผู้หญิง หลังจากโอนเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาท โก้ได้พยายามติดต่อไปหาปาล์ม แต่กลับไม่สามารถติดต่อได้ และถูกบล็อกทุกการติดต่อ แม้กระทั่งใช้เบอร์แปลกโทรไปก็ไม่รับสาย เขาจึงคิดว่าถูกหลอก จึงส่งข้อความไปหาเพื่อทวงเงินหากไม่คืนจะแจ้งความดำเนินคดี ไม่นานโก้ก็ได้รับข้อความตอบกลับมา เจอแบบนี้ถึงกับพูดไม่ออกเลยครับ หลงเชื่อคนแปลกหน้าทั้งที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน แถมโอนเงินไปให้ถึง หนึ่งหมื่น บาท แล้วงานนี้จะเอาผิดกับใครได้บ้างล่ะครับ
การที่อ้างบอกว่าเจ้าของบัญชีอยู่ในคุกอยู่แล้วเนี่ยนะครับมันก็คงเป็นการอ้างเพื่อให้ผู้เสียหายเนี่ย หมดความหวัง นะครับแต่อย่างไรก็ตามเชื่อผมนะครับต้องแจ้งความแล้วดำเนินคดีแล้วก็ต้องสืบสวน แล้วก็ไปคลำไปจนถึงตัวเจ้าของบัญชีได้ก่อน เมื่อคลำถึงตัวเจ้าของบัญชีแล้วเนี่ยมันก็จะคลำมาถึงตัวคนที่กระทำความผิดเพราะว่าไอ้ตัวคนที่กระทำความผิดจริงๆเนี่ยเรายังไม่รู้จักมันเลยครับว่ามันเป็นใครอย่างไรอยู่ที่ไหนแบบไหน รู้จักกันแค่ทางไลน์ทาง Facebook หรือว่าทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเพราะฉะนั้น ต้องเริ่มนะครับถ้าไม่เริ่มดำเนินการเนี่ยอาชญากรแบบนี้พันนี้มันก็จะมีอยู่มากมายเกลื่อนกลาดในสังคม
เมื่อไม่นานมานี้ค่ะมีข่าวการร้องเรียนเกี่ยวกับการนำรถยนต์ที่ยังคงผ่อนไฟแนนซ์อยู่ไปจำนำกับไฟแนนซ์เถื่อนค่ะ แต่รถยนต์ที่จอดจำนำเอาไว้กลับถูกนำไปขายต่อทั้งๆที่ยังไม่หลุดจำนำค่ะ แน่นอนค่ะว่าผู้ที่นำรถที่ยังคงติดไฟแนนซ์อยู่ไปจำนำนั้นจะต้องเป็นผู้ที่เดือดร้อนเรื่องเงินหรือมีความจำเป็นที่จะต้องนำเงินไปหมุนก่อนในยามฉุกเฉินทั้งๆที่อาจจะรู้หรือไม่รู้ว่าการจำนำแบบนี้เป็นเรื่องผิดกฎหมายและเสี่ยงต่อการตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพค่ะ ช่วงตามแล่วันนี้จะไปสอบถามกับผู้ที่มีความรู้เรื่องการทำธุรกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ค่ะและไปสอบถามความคิดเห็นของประชาชนทั่วไปกันค่ะว่าพวกเขาคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ค่ะ
สำหรับท่านที่ยังอยู่ระหว่างการผ่อนเช่าซื้อรถยนต์อยู่กับสถาบันการเงินหรือธนาคาร ถ้าหากมีความจำเป็นต้องใช้เงินในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ผมว่าสามารถนำรถไปจำนำตามที่เขารับจำนำได้นะครับ แต่คือทั้งเขาทั้งเราแหละนะครับ ต้องมีเอกสารที่ชัดเจน หากมีอะไรผิดพลาดไป คุณจะได้ติดตามกันได้ แล้วก็ยอดที่จำนำ ก็ ดูสักนิดนึงว่าถ้า มูลค่ารถ ยอดเงินที่คุณนำไปจำนำบวกกับมูลหนี้ที่คุณมีอยู่ มันสูงกว่ามูลค่ารถที่เป็น ต้องถามในมุมกลับว่าแล้วผู้รับจำนำเขาจะรับคุณ ได้ยังไง นั้นถ้าเขารับแสดงว่าเขาต้องมีช่องทางที่เป็นช่องทางสีสีเทาๆที่มันไม่ถูกต้องตามกฎหมายอะไป คุณก็ต้องชั่งใจเอาเองว่าคุณจะจำนำกับผู้ประกอบการลักษณะแบบนี้ไหม
คงไม่อะครับ มันก็เท่ากับเป็นหนี้ซ้อนหนี้ถูกไหม แล้วก็เป็นรีไฟแนนซ์เถื่อนด้วย มันความน่าเชื่อถือมันไม่มีอะ มันน่าจะไม่รู้สิผมว่ามันน่าจะมีปัญหาตามมาภายหลังอะ
แต่ถ้าเผื่อจำเป็นจริงๆก็ ก็น่ามีส่วนจะไปจำนำแต่เราเราก็ต้องดูเกี่ยวกับบริษัทที่เราจะเอารถไป ไปไว้หรือไปจำนำกับเขาไว้
ถ้าไม่ถูกจริงๆก็ไม่ทำครับ เพราะว่ามันผิดกฎหมาย เป็นปัญหากับเรา ไม่สมควรทำอยู่แล้วครับ มันมีหนทางอื่นที่ผมว่ามันไปได้ดีกว่า
เพราะเดี๋ยวนี้รูปแบบของมิจฉาชีพมันมีทุกรูปแบบ เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาให้ซับซ้อนขึ้นด้วย ซึ่งตรงนี้จริง ๆ ผมว่ายังไงก็ไม่ควรทำอยู่แล้วแหละ นี่ก็เหมือนอย่างที่ที่บอกอย่างที่น้องบอกคือ เล่มก็ยังผ่อนไม่หมดเลย แล้วไปสร้างหนี้ขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องที่ผมว่ามันเกินตัวไปหน่อย
จริงๆ ถ้าทำถ้าจะทำให้ถูกกฎหมายเขาก็ทำได้ครับ แต่ก็คือเขาไม่ทำ ด้วยเหตุผลอะไรก็ก็ตามแต่เขา แต่ถ้าถามผมก็คือ ไม่เห็นด้วย เพราะว่ามองว่าถ้าการลักษณะของการที่ติดไฟแนนซ์เนี่ยมันเป็นมันเป็นปัญหาผูกโยง ถ้าไปทำแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหา ปัญหาพอกพูนนะครับ
ไฟแนนซ์ที่เขามารับทั้งๆที่รู้ว่าเราติดไฟแนนซ์อยู่แต่เขายังยังมารับช่วงจากเราไปอีกทีนี่เหมือนว่าเขาต้องมีแบบเหมือนมีเจตนาที่ อาจจะไม่บริสุทธิ์ทั้งๆที่รู้ว่ารถเราก็ยังติดไฟแนนซ์อยู่อย่างเงี้ย
คนที่ครอบครองรถในฐานะผู้เช่าซื้อนะครับ คุณเดือดร้อนเรื่องการเงินคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอารถเช่าซื้อเนี่ย ไปเที่ยวจำนำไปเที่ยวขายไปจำหน่ายจ่ายโอนไม่มีสิทธิ์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นพฤติการแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพฤติการของมิจฉาชีพนะครับเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเราเนี่ยเป็นผู้เช่าซื้อแล้วเนี่ยเราสุจริตนะเพราะเราตอนนี้เรา หมุนเงินขาดกันเราขาดกันเราก็เอารถไปจำนำแล้วเอาเงินมาก้อนหนึ่งขึ้นมาใช้ให้มันผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปก่อนได้เวลาแล้วค่อยหาเงินไปไถ่คืนมาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะครับเพราะเราไม่มีสิทธิ์ที่เอารถคันนี้ไปจำนำไปจำหน่ายจ่ายโอนนะครับเพราะเราเป็นผู้เช่าซื้อ และบรรดาพวกที่รับจำนำไว้หรือรับซื้อไว้ทั้งทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าตัวเองรับจำนำจากคนที่ไม่ใช่เจ้าของเป็นเพียงผู้เช่าซื้อ แล้วก็ยอมจ่ายเงินคันละแสนสองแสนบาทแล้วก็เอารถหายไปเข้ากี่เบ้ไปเลย
มิจฉาชีพยุคนี้มีเล่ห์กลมากมายหลากหลายรูปแบบมาหลอกคนได้แทบทุกสาขาอาชีพนะคะ บางทีหลอกกันซึ่งซึ่งหน้า หรือบางครั้งก็ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยมาหลอกลวงให้เหยื่อต้องตกหลุมพรางค่ะ เพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องระมัดระวังตัว ใช้สติและอยู่ในความไม่ประมาทเพื่อที่จะไม่ได้ตกเป็นเหยื่อของเหล่ามิจฉาชีพนะคะ ทุกเล่ห์ทุกกลโกงรู้ทันได้ในรายการโชว์เล่ค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านสามารถกลับมาติดตามชมรายการโชว์เล่ได้ทุกวันเสาร์ในเวลาเดียวกันนี้นะคะ ทางช่อง Spring News Digital ที วี ช่อง สิบเก้า ค่ะ และคุณผู้ชมทางบ้านนะคะสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สปริงนิวส์ทีวี ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ค่ะ สำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้ว ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ